Action ยิ้ม นางเอกแสดงหนังอหย่างเนี่ยใครมาน้ำ
หมา
มันคือดำเถอะล่ะ
อะไรอะแมงเม่าแมงเม่า
อ่าย่า ย่าย่า
ตูค่ะประตูค่ะแมงเม่าหลาย
อืมยังเมาหลาย
กลัวหมาบ้า
ยิ้ม เต้นเป็นบ่ล่ะ มองมองน้อง มองน้องเด้อ
แม่
ยิ้มยิ้มซะล่ะยิ้มก่อน
มันนี่
เออว่าไป
ตัว ตัว
เออ
ตัว
ใส่
ตัว
ห้องห้องเพลงน้ำ ห้องเพลงน้ำที่ล่ะ แล้วเต้นที่ล่ะ เต้น เต้นก่อนเต้นก่อนเดี๋ยวปูที่เปิดให้มึง
เปิดหนังเปิดหนังให้เบิ้งเปิดหนัง
บอเปิดเปิดฟอร์ดนั่นแหละห้องเพลงน้ำ ห้องเพลงน้ำเร็ว ห้องห้องได้บ่ล่ะ บ่ ห้องเพลงนี่ล่ะ โอ้ยแตกแล้วล่ะ ไปใส่ล่ะ ฮะ ไปใส่ มาพี่เร็ว มาพี่มาพี่ โอ้ยฝนมาแล้ว ฝนตกแล้วเร็วเร็ว ฝนที่ตก กลับกลับบ้านละ สีหอฮีหยัง เฮาแม่เฮามันแม่ด่ามันแม่
ไปเข้าไปใส่กา ไปเอาไปหูตาลละตีนร้านก็ห้องไห้เนี่ยไม่ห้องไห้เดี๋ยวคืองานนั้น
ไม่เอาหรอก เอาให้น้องขนม
โอ้ยอยู่อยู่อยู่
เมื่อไหร่
อยู่บ้านเฮานี่เนาะเคยอัน โอ้ยเนาะทานอยู่อีกแล้ว
ยิ้มยิ้มเนี่ยยิ้มเนี่ย
ถ่ายถ่าย
ตก
ถ่ายวิดีโอหรอก
โอ้ย
ท่านโดนพระโอ้ย ได้ยี่โอ้ยได้ปีนึงแล้วมาเดียว
มาแล้วเพิ่งมา
เฮ็ดเบี้ย เนี่ยเขาโทรมาหาลูกหาตาใหม่
อู้ ย้อนยังอ่ะ
มันไปบ้าน
เอายิ้มแน่ยิ้มแน่ฟอดได้
ไปเข้าไปใส่กา ไปเอาไปหูตาลละตีนร้านก็ห้องไห้เนี่ยไม่ห้องไห้เดี๋ยวคือนานน้ำมัน
ทำบ้านแล้วก็ตั้งไว้ในห้องน่ะตั้งไว้ตรง โต๊ะ
สาวหลายคน
ไม่ถ่ายมาน้อยเนี่ย
ถ้าถ่ายเป็น
เป็นอันเครื่องข้างในบอกไม่เลยเอาเครื่องในเป็นเครื่องในดู
เปลี่ยนสายแล้วก็ดู
พันลื่นเดี๋ยวหมอ
นั่นไงไม่ยกไปนะ